นะ มันบ่เขียนได้คือแต่พ่อก็รู้ ว่าลูกหลานได้อธิษฐานจิตถึงพ่อ ขอเพิ่มภาพบารมี ง่ามมือเหนือกายอยากง่ามมือแขนมือขามือหูมือตาสร้างบุญได้ ก็จะขอ คืนชักคือ โปรดประทานโชคลาภในเมื่อพ่อให้แล้ว ก็ต้องรู้จักทำบุญนะลูก ทำบุญสร้างบุญน้ำมาคู่ไป บ่มันได้แล้วเธอเจอเว้ยนะได้แล้วกูเอาไปกินไปเที่ยวไปเรียนเมื่อปุ่น เมื่อจากกูจะมาขอปูมัน มันเป็นอย่างนั้นบางคนก็คิดว่าได้ บางคนก็คิดได้ก็จะลืม แต่บางคนคิดไม่ได้กินจนหมดแล้วลูกเมื่อจะมาโอดโอนโหยหวน มาขอพอมาอ่อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้บางคนก็ว่า โอ้ยกูตาขีดตัวมาคู่ขีดตัวผัดว่า กูนั่งเรื่องมดกระสอบปานเงินกับเงินว่าท่านว่าเนาะ
ค่ะปู่
อันนี้มาแล้วแต่บุญทิ้งท่านหรือ แล้วแต่บุญทิ้งท่านการกินการท่านของเฮา บ่มันสิได้มาง่ายๆมันเห็นอยู่กันยังเอาบ่ได้ได้เรื่อง
ครับปู่
มันเปิดจังขันเนาะลูกเนาะ จังขันเขาสิพาทางความดีถึงแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ครับปู่
เอารับขันสักหน่อยเนาะเนาะ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วด้วยหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ปูระลึกระหน่อยนางอนงพักละ19 บาทก็มีนะลูกเนาะ นางบัวหลวงแขนหิมทอง19 บาทก็มือนางปียพรพิมพ์วาปี109 บาทก็มือหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องน้ำไม่ได้อ่านหมดทุกคนนะลูกนะแต่ได้บุญทุกคน
สาธุสาธุปู่
เอาสำหรับลูกร้านมือได้คือได้เสียงดูรวมบุญมา ขอให้องค์เทพไทยเทพว่าเพิ่นได้รับรู้ว่าลูกหลานได้พูดจริงทำจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานโชคลาภให้ลูกหลานด้วยให้ห่างมือดีได้ให้เงินได้น่องให้ช่องได้มากกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าเฮงๆด้วยๆแล้วลูกเด้อ อ่ะ
สาธุ
รับให้แล้วนะลูกนะ รับให้แล้วเดิม
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางของอีนางแตงโมพารวย นางบุญชูเนื่องปัจช้าขอหอยขอแขนน้ำมือคู่ ทำบุญไปกับปูตา ชาลูกหายป่วย ไปรู้เมืองนอกก่อน
จ้าปู่
อยู่ประเทศเกาหลีแล้วเนาะ
ค่ะ
ร่วมถวายให้ติ๊บมาคู่น้ำให้นาคน้อยน้ำอีนางนาคน้อยได้ไปติ๊บมา
ยังจ้า
บ่ทันได้บ่
บ่จ้า
เขาให้มา5 บาท เป็นคนละ2 บาท 50 ไปถึงยังนักน้องเพราะไม่ครูก็มีบ่อน ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาพและหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะพ่อได้รับแล้วล่ะ นะ อันนี้ ผ่านมาทางช่องแต่งหมูพารวยหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเลี้ยงน้ำท้องค้ำพินไทยส่ง19 บาทมือนี่19หลายเรื่อง
ครับปู่มื้อนี้19หลายติปู่
นางพิชยาภาคุยกระโทก119เรื่อง
<chuckles> ครับ
ดอกมะลินั่งเนาะอันเนาะ อันนี้อ่านแต่มือเก่าคือพอว่าค่ะ นางอังคณาการพันธ์119ว่าค่ะเรื่อง
ครับปู่
นะ ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาพพระหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะเอาจะเริ่ม อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยิ้มเหมือนเดิม แก้บักแก้ผงอีพอขออีพอได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาก็เลยมีไก่ใช้ค่าอยากคือกับถังอีพอหอยแข็งไปพร้อมกับติ๊บแล้วก็กับตับพร้อมนะ
ครับปู่
อาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ชื่อว่านางอะไรนะ นางเท้าอาภรณ์ราขวาเนาะ
ครับปู่
ว่ามันราถ่ายเนาะราขวา <laughs> แขนราบ่ลูก
ลากขวาปู่ <chuckles> ครับ
อาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือถึงแล้วก็รวยนะลูกนะกิจการงานกิจเรื่องลูกเนาะ
สาธุปู่
เบาดวงบ่ได้ยืม
ครับ
มันหลายคนเนาะ
ครับปู่
นางออนนิชาคำว่าคุ้มรวมถวายมือตาทองมือนางก้านเพชรก็รวมถวาย เป็นจังไงเงินบ่ได้ก็บ่เอาละพ่อคือหางไม้ลูกดอก นางปัทมาวาไรตี้พร้อมกับนายเขียดปักเอ๋ ขอกราบคารวะพร้อมกับนางนิ่มนวลโดนคืออีนางจ่อยกระดูกเลย <laughs> ว่ามันลมเสียหายตายเสียจากนางบ่ตายอยู่เรื่องอีนางจ่อยกระดูกเลยพอจะว่าถอดบ่ทันตายเพราะอีพอคู่มือจะบ่มีเวลามาว่าจ้ะ
อยู่ไกลจ้ะเพิ่น
ค่าหนักค่าช่าบ่ ก็คือยากคือหยังแต่ของที่ทำมันยาก ขั้นที่ทำมันง่ายง่ายเหมือนเดิม
ครับปู่
โอ้ไปบ่ได้ดอกพอมันไกลโอ้ไปบ่ได้ดอกพอมันมีคารถ วันนี้สิตายนะยืมตายแล้วบ่ห่วงหยังมายืมบ่ได้ถามว่ากูบ่มีคารถกูตายบ่ได้
ครับปู่
กูยากกูตายบ่ได้บ่ว่าเหมือนยืม
ครับ
มาเปิดกันขันเยอะคน อ้างนั่นอ้างนี่มือเหตุผลตลอดเวลา จะเป็นหยังลูกหลานพ่อช่างเป็นเช่นนี้ค่ะลูก
<laughs>
บอกแค่เอกคือกันบ่ค่อยมีเวลาว่าค่ะ อีนั่นก็ค่อยคือกัน บ่ค่อยมีเวลา ย่ำจางน้องพี่บ่ามาถามเวลาไม่มีก็ต้องไป <laughs> เรียบร้อยมักหมาหมดทุกคน มาเปิดใช้งานดิ
ครับ
มันว่าไม่ไผอยู่คำฝ่าดอกดิม
ครับปู่
ตายหมดนางบอกว่าตายหมด
ตายเบิดติปู่
ตายหมดบ่ตายก็พอ
ฮ้วย
บ่ตาย
<chuckles>
พ่อจะตายได้ยังไง เนาะ
ครับปู่
ยังอยู่ยงคงกระพัน แต่เพียงมันมีร่างเฉยๆอาศัยร่างนะคู่ทางบุญเนาะ
ปู่
ไม่งั้นเอง
วันที่16ก่อนตายเบิดรึมีชีวิตต่อล่ะปู่
ว่าท่านจะเบาเรื่องว่าที่คือหกก็มาถอดเลยเรื่อง เบาเรื่องคนตายคือ ว่าจะตายเมื่อจังไดตายเมื่อผู้ใดถึงมาเบาแค่พออยู่เบาปากเนาะอยู่ พ่อชงให้ฟังในโลกนี้ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าเข้าใจไหม
ครับปู่
เวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเยี่ยม
ครับ
คำว่าอยากเวียนว่ายตายเกิดก็ให้ปฏิบัติตัวให้มันได้บรรลุถึงบรรลุธรรมให้ปรินิพพานด้วยตนเอง แต่ว่าผมมีไผคือได้คือพอมันก็ยากอยู่เนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ก็ถือภาวนาได้แต่เขาวัดคือกันยังข่านเยี่ยมแล้วว่าอะไร
ครับบุญบารมีบ่คือมีคือปู่หรอกครับ
แม่งมันมือเราจะลืมเบาอื่นกันยังบ่มืออยู่
ครับบ่มีแล้วอาศัยปู่ล่ะปู่
ง่างใครชั่วจะมาหอยมาแขนน้ำมัน
ครับ
จะมาแขนจะมาว่าคือว่าบุญร้ายก็อย่างเยี่ยม
บุญหลายอยู่ปู่
เนาะ บุญบ่หน่อยเรื่องน่ะ
ครับ
บุญหลาย
อีนั่งนี่เมื่อวานกระดูกเล็กจะอ่างว่าจะยากแล้วเถอะ ขั้นยากคือว่าเรื่องขั้นยากหลายน่ะ เมื่อก็คือเรื่องว่ายากได้พอ ขอให้ถึงวันนี้ไปว่าเรื่องเนาะ ข้าคือเราไปอยู่กับหอยช้างดังแมกมา ของเราก็ฟังความคน ดังแมกแมกเขียวเขียวชั่วตาอื้ออื้อน่ะ มันจะน่าไปจะขี้เกียจ ทางไหนก็บ่เอามือวัดก็รับให้น่ะ
<laughs>
ไปอยู่น้ำไผ่ก็อยู่บ่ได้ ทางวัดทางว่าก็เรื่องหนังสงสารหนังสงเพศ ตาอีเขาก็รับดังแมวเขาก็เอาเขียวเฉินเขาก็เอา เนาะ
เพิ่นให้อยู่นำอยู่บ่ปู่
ไปคัดเก่าถ้าก้อนว่าข้ามเก่าจังไรก็แห้งขั้นรุ่น มันบอกกำแง่ผมเรื่อง
ครับปู่
เขาใกล้ว่าอะไรขั้นหรอก โอ้ยพอจะบอกหวานไหน ว่าจะความจริงเนาะอีนั่งจอยกระดูกเล็กอ่ะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ อันนี้ของใคร
ของ
นางระบอกบน
โอ้ของร้านอาหารครับปู่เพิ่นร่วมพวงมาลัยกับแม่ครูครับ
โอ้นางระบอก
ครับ
วินายม
ครับร้านอาหารอยู่อั่นบ้านหนองบุครับ
พร้อมครอบครัว ถวายพวงมาได้
ครับ
อ้าวให้ทั้งมาค้าขายให้ดีเด้อเด้อแม่เขาขายของบ่ได้เรื่อง
ขายของครับปู่
พ่
ครับ
อถือไหวพ่อผิดนะ
ขายฮอดแนวขายฮอดแนวกึบแนวกับพู้นล่ะปู่ <laughs>
ว่ามาฝากพ่อเนาะเดี๋ยวว่ามาฝากพ่อก็สิไปรู้แล้ว
ครับ ครับปู่
สิไปเหยียบร้านให้รู้ดอกให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อค้าขายง่ายมือให้คืนให้คืนให้เงินและนองให้ทองได้มาเฮงๆแล้วก็รวยลูกอาเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
ยังการเงาขายหยังการเงา พอบ่ได้ขายหยังมึงบ่ได้ดำหน้าว่าค่ะเป็นหยังคือบ่ดำน้ำบ่มือเป็นน้ำบ่มือคือบ่เปงเปงบ่ได้พอน้ำบ่ไหลมันบ่ไหลเป็นหยังคือบ่ไหลดาพญาแผงน่ะฝนบ่ตก ร่ามปามไปหมดคือ นางก้านยาววันนี้ขอกราบคารวะองค์ปู่ตา พ่อมือนี่คือว่าจะชักคิดพอว่าจังไดพอคือให้ลูกขับรถแรงจักกิโลว่าค่ะมึง ให้วิ่งประมาณ90 กิโลนะอีนางก้านยาวนะ
เจ้าค่ะปู่
พ่อให้ติ๊บผู้ขาดไปดำหน้าจนนาแรงนาดำว่าค่ะวันนี้พ่อจะให้ติ๊บอีนางก้านยาวเลยหลังจาก16 นาฬิกาเป็นต้นไป พ่อจะให้ติ๊บ อีนางก้านยาวสัก19 บาทเป็นไงเนาะ
เจ้าค่ะปู่
19 บาทกินฮอดท้องทุ่มครึ่งเด้อ แต่ว่าให้เกินเวลาบ่ได้นะ
เจ้า
ไปบวชกินเกินเวลาบ่ได้หรืออีนางก็ก่อน
จักโมงจ้ะปู่
ห้ามเกิน2 ทุ่มครึ่งกันยังเบาอยู่
ค่ะค่ะ
เริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปกันยังว่าให้ติ๊บ19 บาทกันยังว่า
เริ่มแต่16 นาฬิกาเป็นต้นไป
ว่าชัดเจนอีกบ่เยี่ยม
ชัดเจนอยู่ครับ
ว้าย ปวดว่าโกรธใช่ไหม ว่าจังไงก็ยังชออยู่หันล่ะ ชอว่ามันอีนั่งสมพรว่ามันอีนั่งมองอ่อนเด้
เขียนว่าท่าน เขียนว่าท่านจะปู
แค่ว่าท่านจังไงหลังมาหลัง16 นาฬิกา ให้19 บาท
ว่าจากปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่
อย่าเกิน2 ทุ่มครึ่ง ถ้าเกิน2 ทุ่มครึ่งนะเขาจะไม่ให้กิน รู้จักไหม
จ้าปู
นั่งสมาธิ6 ทุ่มมึงจะโจรนะถึงมาปล้นนะ รู้จักหยังไร ขั้นบวชบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้ระวังโจรยิ่งหลังนะลูก
โอ้ย
มันเป็นจังไดมันบ่ปฏิบัติบ่ว่าการว่าเนาะ ย่ำ6 ทุ่มเลยเยี่ยม
ครับปู่
ขอจอบเบิ่งดูเด้
ครับ
พวกไปปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมอยู่ในวัด
ครับ
มันทองแข็งงามมาว่าทางอีนักกตาไพ่แม่ ว่าเพราะว่ามันโจรเนาะ
ครับ
ช่วงเบิ่ง อีนักกตา เบิ่งไปเบิ่งมาเห็นอีนักชงบังอ่อนนั่งสมาธิอยู่
ครับปู่
นั่งเครื่องคืออยู่ก็อีนักชงบังอ่อน พุทโธ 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 โคตรหนึ่งว่าเนาะพุทโธ พุทโธ โธบ่เนาะพุทโธ บาดนี่คือช้อนนักกระตาเรื่องบาด แหงกลมชูชูยืม จักรับพอรับแม่คนผู้หายเนาะยืมเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
นั่งสมาธิคือช้อนให้เบิ่งเด้อยืมหัวหยองหยองน่ะยืม
ครับ ครับปู่
ผมบ่ขาจ้าเธอจะพัดบวชนะยืม
เพิ่นบ่ให้สาบ่ปู่
<laughs>
นั่งเฮ็ดเอ็นเพลงอยู่จังซี่ หลังกองกองเออ ว่ามันคือเฒ่าแค่นั่งก็ไปกองเบิ่งหน้า พ่อระว่ามันนั่งสมาธิยืมโกนโกนกับโกนโพดโกน